ฮัลโหล
คือเขาเขาไปจากที่บ้านเนี่ยประมาณสิบห้าปีเกือบยี่สิบปีแล้วครับผมผมติดต่อเขาไม่ได้เลยครับ
ปลายสายยืนยันบ้านนี้เคยมีคนชื่อดวงใจ ไชยกิจจริงๆ แต่ตัวไม่ได้อยู่ที่นี่มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
ตอนที่เขามาอยู่ที่ทะเบียนบ้านนี้เนี่ยเขาอยู่ในฐานะอะไรผู้อาศัยหรือเป็นเป็นอะไรกัน
คือคือ คือเขาเขาเป็นเจ้าบ้านเลยนะเพราะว่ายายผมเขาให้เขาคือคนเนี้ยพูดพูดถึงผู้ชายใช่ไหม
เออเพราะดวงใจไชยกิจ
อ๋อดวงใจนั้นคือเขาเขาเป็นในนี่ครับเขาเป็นแฟนของพี่ชายผมอะ
อ๋อเป็นพี่ชายแสดงว่าคุณก็เป็นน้องแฟนเขาเนาะ ครับ
ใช่ครับผม
อืมเป็นพี่สะใภ้ว่างั้นเถอะ
ไม่ผมผม
แล้วก็เอ่อพี่ชายคุณยังอยู่ไหม
ก็นั่นแหละเขาไปด้วยกันเนี่ยออกจากบ้านที่นี่ไปประมาณ
พี่ชายคุณชื่ออะไร
ยี่สิบปีแล้วอ่ะ
พี่ชายคุณชื่ออะไร
ธานีชัย ธานีไชยกิจไง
ธานีไชยกิจเนาะพี่ชายคุณตอนนี้คือเขาไปด้วยกันใช่ไหม
ครับครับ
ธานีไชยกิจแล้วตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับเพราะเขาหายไปนานแล้ว
เออ เมื่อก่อนนั้นเขา
เบอร์อะไรผมก็ไม่มีติดต่อเขาไม่ได้เลย
ครับเมื่อก่อนนั้นเขาอยู่ทะเบียนบ้านนี้ไหม
อยู่ครับเขาเขาเป็นเจ้าบ้านอยู่
เขาไปอยู่ที่เนี่ยเขามาทำอะไรอ่ะ
ประกอบอาชีพอะไรมาจากไหน
ดวงดวงใจไชยกิจ
เขาก็มาขายของก็มาอยู่กับแฟนเขาปกติอยู่ได้ไม่ไม่กี่ปีประมาณสามสี่ปีแล้วก็หายไปทำงานที่ไหนผมก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ เขาขายเขาเขาขายอะไรอ่ะเขาขายอะไร
เขาขายผักตามตลาดนัด
อ๋อเขาชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อดวงครับผมผู้
อ๋อชื่อดวง
ดวง
หญิงนะ
เออผู้หญิงดวงใจไชยกิจเนาะ
ชื่อเล่นชื่อดวง
ครับ
เขาเป็นคนที่ไหนรู้ไหมพี่
ครับ
เออคนพื้นที่ที่ไหนไม่รู้
พื้นเพอะ
เขาน่าจะเป็นคนจันทบุรีครับผม
อ๋อคนจันทบุรีเนาะครับ
ไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอ
ไม่ได้ติดต่อเลยใช่ไหมกี่ปีแล้ว
ติดต่อไม่ได้เลยครับผมนะ
เดี๋ยวถามอีกนิดนึงเอ่อคุณธานีไชยกิจกับเอ่อดวงใจเนี่ยเขามีลูกด้วยกันไหมที่ไปอยู่ด้วยกันเนี่ย
เขามีครับ
เหรอลูกก็ชื่ออะไรอ่ะ
ลูกเขาชื่ออะไรนะผมไม่รู้ไง
อ๋อ
มีกี่คน
มีมีมีกี่คน
มีน่าจะมีสองคนครับ
สองคนเนาะโตโตหรือยัง
ผู้ชายทั้งคู่ตอนตอนตอนนี้เขาอยู่ที่นี่นะสองผู้ชายทั้งคู่สองคน
แล้วแล้วลูกเขาอยู่ไหนก็หรือก็ไปด้วยกัน
เขาไปด้วยกันหมดเลยครับ
ครับผมก็ก็เอ่อถ้าสมมุติว่ามีได้ข่าวข่าวเกี่ยวกับทั้งสองท่านนี้ยังไงอย่าลืม เอ่อติดต่อกับผู้ใหญ่ด้วยเนาะ ไปเข้าโรงเรียนที่ที่สุพรรณหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีใครติดต่อได้เลยอ่ะ
เอ่อให้ไปเอาข้อมูลจากที่นู่นน่ะย้ายกลับมา
เขาหายสาบสูญจาก จากจุดที่เราได้ข้อมูลไปประมาณ
เออแล้วก็มามายื่นที่โรงเรียนเลยเหมือนที่มาห้องเมื่อวานเลย
เกือบยี่สิบปีแล้วอะครับ และดูเหมือนว่าชื่อตอนนี้เขาจะค้างอยู่ที่นี่ด้วยอ่ะ
แล้วเขาจะ
แล้วก็ตามหาเขาไม่เจอด้วยอ่ะ ไม่รู้จะไปยังไงต่อ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า